เธอไม่แคร์ เธอไม่สน อะไรเลยเกี่ยวกับฉัน เธออยากจะไป เธอก็ไม่บอก เธออยากจะมา เธอก็ไม่บอก เอาจริงๆแล้วฉันเป็นอะไรสำหรับเธอ หรือจริงๆแล้วฉันไม่ได้เป็นอะไรอีกเลย ฉันมันแค่คนธรรมดาที่ไม่มีเงิน เธออยากจะอยู่กับคนที่มีสตังค์ ไม่ใช่ฉันหรอกเธอ เธอจะไปไหน เธอจะทำไร ก็ยังคิดถึงแต่เธอ แล้วทำไมเธอถึงไม่ให้โอกาสกับคนอย่างฉัน เพราะฉันมันเป็นแค่คนธรรมดา ไม่มีสตังค์เหมือนกับคนอื่นเขา เธอเอาหัวใจของฉันไปบีบเล่นไป แล้วฉันก็ตายจากนั้นไป ก็แค่คนคุยธรรมดา ไม่มีเรื่องราวพิเศษอะไรทำนองนั้น จะจีบเธอได้ไหม ถ้าฉันมีตังค์เหมือนคนอื่นเขา มันคงเป็นไปไม่ได้แล้ว เพราะฉันมันรักแต่เธอคนเดียวคนนั้น จริงๆแล้วเธอก็ไม่ได้คิดอะไรกับคนอย่างฉัน ไม่ได้สนใจกัน ไม่ได้รักกันเลย แต่ทำไมหัวใจของฉันมันเรียกร้อง เรียกร้องหาเธอว่าฉันรักแต่เธอ ว่าฉันมีแต่เธอ เอาเป็นว่าฉันยังไม่กล้าพอที่จะรักเธอ